กัมพูชาไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งร้องไห้น้ำตาปริ่มบอกเกาะนั้นของเรานะ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่าทางฝั่งของกัมพูชานั้นกำลังโดนเวียดนามปิดปากนะฮะไอ้คลองฟูนันเตโชที่ว่าจะขุดเนี่ยนะครับต่อให้ขุดขึ้นมาได้ต่อไปนี้เวียดนามก็ไม่สนใจแล้วครับเพราะเวียดนามนั้นเตรียมจะทำถนนและสะพานจากฮาเตียนนะครับไปขึ้นที่เกาะฟูกวกโดยผ่านเกาะเล็กๆหนึ่งเกาะก่อนที่จะไปถึงฟูกวกนะครับโดยระยะทางเนี่ยห้ากิโลเมตรแรกนะครับจะเป็นการถมทะเลครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นอีกหกกิโลก็จะเป็นการทำสะพานขึ้นไปที่เกาะเล็กก่อนนะครับแล้วก็จะทำสะพานยาวถึงสามสิบสามกิโลเมตรไปที่เกาะฟูกวกครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะปิดทางเข้าออกของคลองฟูนันเตโชอย่างชัดเจนเลยนะครับโดยถ้าหากกัมพูชายังคงดื้อดึงที่จะขุดคลองฟูนันเตโชจริงๆกัมพูชานั้นจะต้องเดินเรืออ้อมเกาะฟูกวกไปนะครับเพื่อที่จะให้เรือนั้นสามารถเข้าไปที่คลองฟูนันเตโชได้ซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางผ่านจุดนี้นั้นก็ต้องไปอาศัยจมูกของเวียดนามอีกอยู่ดีและก็จะทำให้การลงทุนคลองฟูนันเตโชนั้นไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยโดยสื่อของกัมพูชานะครับได้ออกมารายงานเรื่องนี้ครับแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าไอ้การที่เวียดนามจะทำสะพานเนี่ยมันไม่สามารถกีดขวางการเดินเรือของกัมพูชาได้นะเรายังเข้าออกได้นะมันไม่ใช่ถนนทั้งหมดนะมันเป็นสะพานและสะพานเนี่ยก็สามารถจะให้เรือลอดผ่านได้แต่เอาจริงๆครับสะพานนี้นั้นไม่ได้มีความสูงเพียงพอที่จะให้เรือยนต์ขนาดใหญ่หรือเรือสินค้าขนาดใหญ่ลอดใต้สะพานนี้จนเข้าไปถึงคลองฟูนันเตโชได้และที่เราสงสัยกันตลอดมาว่าเวียดนามทำสิ่งนี้เพื่อต้องการแก้เผ็ดกัมพูชาใช่หรือไม่จากการยืนยันของสื่อเวียดนามเองบอกเลยครับว่านี่คือการแก้เผ็ดของเวียดนามใส่กัมพูชาแบบจังๆเลยล่ะครับก่อนหน้านี้นะครับกัมพูชานั้นจะต้องอาศัยเวียดนามโดยการล่องเรือจากในพนมเปญนะครับขนสินค้าไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรหรือสิ่งทอที่จะจำหน่ายไปยังประเทศต่างๆจะต้องออกปากแม่น้ำโขงที่เวียดนามนะครับและพอเขาจะขุดคลองฟูนันเตโชและจะทำให้เวียดนามสูญเสียรายได้หรือจะแบ่งน้ำออกจากแม่น้ำบาสักแม่น้ำโขงบางส่วนเพื่อทำให้คลองฟูนันเตโชนั้นเติมเต็มไปด้วยน้ำก็ทำให้เวียดนามไม่พอใจครับและก็ได้ผุดโครงการแก้เผ็ดขึ้นมาทันควันโดยโครงการนี้ครับดำเนินการมาแล้วกว่าสี่เดือนนะครับแล้วก็ถมทะเลไปแล้วค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นกัมพูชาเองก็คงจะได้แต่ยอมรับกับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าฮุนเซนจะยังไม่ยอมกับโครงการนี้นะครับเพราะมันเป็นโครงการที่โฆษณาขึ้นมาแล้วถ้าหากไม่ทำจริงๆก็จะเสียรางวัดของประเทศม มากๆแต่ถ้าหากว่าเขายังดื้อดึงที่จะขุดคลองนี้ต่อไปก็จะยิ่งทำให้ชาวกัมพูชาและประเทศกัมพูชานั้นได้พบกับความยากลำบากเพราะขุดมาแล้วมันไม่คุ้มค่าและอีกทางหนึ่งก็คือจะทำให้จีนนั้นยิ่งต้องหยั่งใจมากๆที่จะอนุมัติเงินกู้ให้กับกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่จีนเนี่ยทราบข่าวจากเวียดนามว่าจะมีการสร้างสะพานกั้นทำให้จีนนั้นลดเงินช่วยเหลือจากที่เบื้องต้นคุยกันเอาไว้ว่าจีนจะออกทุนในการขุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และให้กัมพูชาออก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าจีนขอให้กัมพูชาออกทุนขุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจีนจะออกทุนขุดให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูเหมือนว่าพอโครงการนี้ผุดขึ้นมาจริงๆจีนอาจจะไม่สนใจและอาจจะถอนการลงทุนจากโครงการนี้ไปและจะทำให้ฮุนเซนนั้นเสียหน้ามากๆเลยละครับหลังจากที่สื่อของกัมพูชานะครับได้รายงานเรื่องนี้ออกไปครับก็มีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกันเต็มไปหมดเลยนะครับโดยส่วนใหญ่นั้นนะฮะก็จะเพ้อฝันนะครับแล้วก็บอกว่าเกาะนี้คือเกาะเตราของตัวเองทำไมเวียดนามถึงมีสิทธิ์จะทำสะพานขึ้นมาบนเกาะหรือสะพานนี้จะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและเวียดนามคือหลอกตัวเองเพ้อพกไปวันๆนะครับเกาะนี้ยังไงก็คือเกาะฟูกัวของเวียดนามนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เวียดนามกำลังจะทำถนนและสะพานขึ้นไปบนเกาะฟูกัวโดยขวางทางเข้าออกของเรือที่จะเข้าคลองฟูนันเตโชที่กัมพูชาฝันไว้ว่าจะขุดคลองนี้ให้จงได้เพื่อเป็นการลดภาระในการยืมจมูกเวียดนามหายใจนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าเวียดนามไม่ได้จะสร้างแต่ถนนหรอกแต่มันคือสะพานสะพานที่จะควบคุมเส้นทางทางทะเลกัมพูชาต้องเดินผ่านเส้นทางนี้ซึ่งเวียดนามก็จะทำสะพานขึ้นมาขวางเอาไว้และแน่นอนว่าเขาทำเพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนของตัวเองนั้นได้รับผลประโยชน์จากกัมพูชาดังเดิมกัมพูชาของเราคงจะต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตัวเองให้มากขึ้นเพื่อหยุดยั้งการเบียดบังจากสิ่งนี้ยังไงฉันหวังว่ากัมพูชาจะเจริญขึ้นในอนาคตหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช่แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจที่คุณคอมเมนต์อยู่ดีอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าดูจากแผนที่แล้วนี่มันปิดเส้นทางการเดินเรือของเราทั้งหมดมันไม่มีประเด็นไหนเลยที่พวกเขาจะมองเห็นว่ากัมพูชาของเราสำคัญแม้ชาวกัมพูชาของเราจะไม่ยินยอมและสามัคคีกันแค่ไหนก็ไม่สามารถแทรกซึมโครงการนี้ได้แม้แต่คนเลือดเขมรในเวียดนามเองก็ยังไม่เห็นด้วยกับกัมพูชาของเราน่าสงสารเด็กๆเลือดกัมพูชาที่เกิดขึ้นมาใหม่จริง หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ามิตรภาพทั้งหลายที่กัมพูชามีต่อเวียดนามมันกลายเป็นเรื่องที่จบลงไปแล้วมีเพียงฝ่ายค้านบางคนเท่านั้นที่เห็นด้วยกับสมรังสีและไม่ใช่พวกหัวรุนแรงที่ปลุกปั่นความเกลียดชังต่อเวียดนามเราไม่ได้ต้องการยั่วยุพวกคุณได้โปรดอย่าเข้าใจผิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันสะอาดและเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเวียดนามนั้นไม่เคยหวังดีกับเราเลยแม้ว่าพวกเรานั้นจะอยากไปเที่ยวเกาะนั้นมากแค่ไหน คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเกาะนี้ยืนอยู่บนฝั่งของกัมพูชาก็มองเห็นนะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้ไม่นะที่รักทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเกิดในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และเข้าใจสภาวะสงครามในกัมพูชาเป็นอย่างดีเวียดนามไม่เคยต้องการยึดครองที่ดินของกัมพูชาแม้แต่มิลลิเมตรเดียวแต่เวียดนามก็ไม่มีวันยอมให้กัมพูชายึดแผ่นดินของพวกเราเช่นกันเราอยากจะบอกว่าเวียดนามนั้นมีแผ่นดินเป็นของตัวเองและจะดูแลแผ่นดินของตัวเองเป็นอย่างดีได้โปรดฟังคำของฉันให้ดีและอย่าได้บิดเบือนอย่าให้ฝ่ายค้านมากล่อมหัวของพวกคุณได้และอย่าให้พวกเขาหวังผลประโยชน์ทางการเมืองหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าจีนได้สั่งให้กัมพูชาระงับเรื่องนี้ไปแล้วกัมพูชาเนี่ยพยายามมีปัญหากับเพื่อนบ้านเต็มไปหมดกัมพูชานั้นโดนไทยทิ้งระเบิดโดยเครื่องบิน เอฟ สิบหก ใส่แต่การช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านก็ไม่มีเลยสหรัฐอเมริกาก็ไม่มองเราไทยอาจจะโจมตีพนมเปญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ได้เวียดนามเคยเข้ามาช่วยเหลือเราพวกเรานั้นลี้ภัยแต่เวียดนามไม่เคยเข้ามาดูแลเราอีกเลยบางจังหวัดของกัมพูชายังคงติดอยู่กับเวียดนามและนี่แหละเรื่องสำคัญคุณอย่าได้โกหกคนทั่วไปว่าไม่มีแผ่นดินของเราอยู่ในประเทศของคุณสหรัฐและจีนรู้ดีว่าเรื่องนี้น่ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไรมีเพียงแค่รัสเซียกับเวียดนามเท่านั้นแหละที่เข้าใจว่าแผ่นดินของกัมพูชายังติดอยู่ในเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยเวียดนามที่เป็นประเทศร่ำรวยกว่าเราเขาจะลังแกเราแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการสูญเสียเกาะเราก็เท่ากับการสูญเสียแผ่นดินหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเขมรแดงโดยพอพจน์เคยขึ้นไปยึดเกาะนี้ได้แล้วแต่คนเวียดนามก็บอกว่าเกาะนี้ไม่เคยเป็นของกัมพูชาเขาบอกว่ากัมพูชานั้นอ้างสิทธิ์โดยไม่มีเหตุผลกัมพูชานั้นอ้างสิทธิ์แต่ในดินแดนของตัวเองเท่านั้นถ้าหากกัมพูชาอ้างสิทธิ์โดยไม่มีเหตุผลทำไมเราไม่อ้างไปถึง Laos ถึงเมียนมานู่นเล่าทั้งทั้งที่แผ่นดินเมียนมาน่ะก็เคยเป็นของเรา วนี่มันอ้างข้ามหัวไทยไปเลยนะฮะเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามันไม่ใช่เกาะเต่าแต่มันคือเกาะตักไฮเวียดนามเรียกเกาะนี้ว่าเกาะตักไฮหรือเรียกอย่างเป็นทางการว่าเกาะฟูกวกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเกาะที่พวกเราเคยยึดครองในยุคเขมรแดงแต่กองทัพเขมรแดงไม่สามารถยึดเกาะนี้ไว้ได้หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าไอ้พวกต้มตุ๋นออนไลน์เอ้ยหลอกตัวเองไปเรื่อยอีกคอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่าโอ้ยประเทศจีนน้อยมันชอบอ้างสิทธิ์บนแผ่นดินคนอื่นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะเป็นชาวเวียดนามเช่นกันนะครับบอกว่าเขมรแดงขึ้นมาอยู่บนเกาะนี้มีทหารแค่ห้าร้อยคนอยู่ได้แป๊บเดียวก็โดนไล่แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจีนพ่ายแพ้ต่อเวียดนามทำให้เขมรแดงต้องโดนไล่ลงจากเกาะแล้วยังจะมาอ้างอีกเหรอหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าจากที่เขมรแดงโดนขับไล่ลงจากเกาะหลังจากที่พยายามยึดเกาะมันไม่ใช่การยึดโดยเบ็ดเสร็จบนเกาะนั้นยังมีพลเรือนของเวียดนามอยู่เต็มไปหมดถ้าไม่ได้จีนมาสนับสนุนแล้วเวียดนามขับไล่ออกไปประเทศของคุณก็คงไม่มีที่ยืนหรอกจีนน่ะต้องการจะเอากัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของจีนเรียกได้เลยว่ากัมพูชานั้นคือจีนขนาดย่อมอีกคนที่มาตอบกลับเช่นกันนะบอกว่าเขมรแดงยึดครองเกาะนี้แบบผิดกฎหมายและในเวลาไม่นานก็ถูกทำลายลงไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้พระเจ้าฉันไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าเวียดนามจะทำกับเราแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้นะฉันเชื่อว่ากัมพูชาของเรากำลังหลงกับภาพลวงตาอยู่รัฐบาลของเรากำลังโกหกว่าจะขุดคลองแต่มันไม่สามารถขุดได้เห็นไหมว่าเวียดนามน่ะเขาทำทางปิดเอาไว้แล้วถ้าเป็นแบบนี้จริงๆถ้าเราลงมือขุดคลองจริงๆเราจะไม่มีเงินใช้หนี้หลังจากนั้นก็มีคนเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าคุณเป็นคนเวียดนามหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนเวียดนามคุณรู้จักภาษาเขมรได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขากำลังบอกว่านี่คือข่าวลือไม่ใช่ความจริงเวียดนามจะสร้างท่าเรือมูลค่าสี่สิบล้านดอลลาร์แต่ทางฝั่งไทยน่ะประโคมข่าวอย่างหนักบอกว่าเวียดนามจะทำสะพานคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเพื่อความอยู่รอดพวกจระเข้มันก็หาเรื่องกับเขมรของเราไปเรื่อยนั่นแหละพวกเราพยายามปกป้องแผ่นดินของตัวเองและสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนว่าพวกมันน่ะจะพยายามบีบจมูกของเราไม่ให้เจริญเติบโต คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเวียดนามนะครับบอกว่าอย่าพูดจาไร้สาระหน้าเกาะฟูกวกเป็นของเวียดนามมาตั้งแต่ทศวรรษที่สิบเจ็ดแล้วถ้าพูดถึงแผ่นดินของตัวเองกล้ามาทวงคืนไหมล่ะใครก็ได้ลองว่ายน้ำขึ้นมาที่เกาะนี้ดูหรือไม่ก็เดินทางมาที่ฮาเตียนเอาแบบไม่ต้องมีพาสปอร์ตนะฉันอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่มันคือการเมืองแบบเต็มรูปแบบเลยนั่นเนี่ยเห็นบอกว่าใครทำก็ win-win ทั้งคู่แต่ฉันว่ากัมพูชาของเราไม่น่า win คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามาดูกันว่าเวียดนามจะทำเรื่องนี้จริงหรือไม่พวกเขาต้องการจะผลักดันเราออกจากเกาะนี้จริงหรือไม่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าสะพานนี้มันจะปิดเส้นทางเข้าออกของเรือที่จะผ่านคลองแพรกจิกฟูหนันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันยากมากเลยนะกัมพูชาของเราเต็มไปด้วยจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์หลังจากนั้นก็มีคนเวียดนามมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าพวกคุณคิดมากเกินไปน่าไม่ต้องห่วงหรอกเรายังมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันเวียดนามยังคงให้ความร่วมมือกับกัมพูชาเสมอขอแค่สิ่งที่กัมพูชาจะทำนั้นไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากเกินไปคุณลองคิดดูดีๆนะว่าการขุดคลองเนี่ยมันจะทำให้น้ำถูกแบ่งออกไปจากแม่น้ำหลักและในอนาคตมันอาจจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็ได้ถ้าหากคุณหยุดขุดคลองคุณก็ยังใช้เส้นทางในเวียดนามได้ตามปกติคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพอเห็นแบบนี้แล้วรัฐบาลของกัมพูชาของเราคิดยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันลองเช็คในแผนที่ของ Google แล้วนะพวกคอมเมนต์ต่ำที่อยู่ในเกาะเตราน่ะมันไม่เคยคิดห่วงแผ่นดินหลักของตัวเองเลยหรือไงวะอ้าวยังคิดว่าบนเกาะนั้นมีคนเขมรอยู่อีกแล้วฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามันซับซ้อนมากเกินไปเรื่องนี้มันอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เราคิดไม่ถึงก็ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอบคุณสำนักข่าวนะที่เอาเรื่องจริงมาเล่าให้เราฟังฉันอยากรู้อีกเรื่องก็คือกัมพูชาของเราจะเข้าร่วมซีเกมในปลายปีนี้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเวียดนามเป็นประเทศที่มีคนใจดีมากมายพวกเขาเป็นคนขยันอดทนแล้วก็น่ารักที่สำคัญนะมีสาวๆผิวขาวเต็มไปหมดฉันน่ะเคยไปเที่ยวมาแล้วและก็อยากไปเที่ยวอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสติปัญญาของคนเขมรต่ำนั้นมันต่ำมากเลยเนาะคนพวกนี้มันถึงอยากให้กัมพูชาของเรายากจนทำไมพวกมันถึงไม่สนับสนุนประเทศของเราอ้าวก็คนละประเทศแล้วนะฮะยังให้เข้ามาสนับสนุนตัวเองเพื่ออะไรครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใครใครเป็นคนลงน้ำทำไมพวกเขาถึงลงน้ำให้เกาะเรากลายเป็นของเวียดนามอ้าวก็มันสองรอบนะฮะรอบแรกก็กษัตริย์ของกัมพูชานะครับรอบที่สองก็ฮุนเซนไงคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าวิดีโอนี้เนี่ยมันมีประโยชน์กับเรามากเลยฉันตาสว่างขึ้นมามากคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเวียดนามนะครับบอกว่ากัมพูชายังคงเป็นเหมือนเดิมประเทศก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาในปี สองพั พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งที่กองทัพเวียดนามทำมันไม่ทำให้สมองของคนกัมพูชาพัฒนาขึ้นมาเลยตอนนี้คงต้องฝากกองทัพไทยแล้วหลาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชาอยากขุดคลองฟูนันเตโชฮุนเซนบอกว่าขุดแล้วจะทำให้กัมพูชาเจริญขึ้นฉันถามจริงๆเถอะเขาได้รับอนุญาตจากใครเวียดนามของเราไม่ได้อนุญาตเพราะฉะนั้นกัมพูชาไม่มีสิทธิ์ขุดคลองนี้หรือถ้าขุดได้เราก็จะทำสะพานกักไว้อยู่ดีหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าพูดง่ายเนาะถ้าคุณทำจริงๆเราคงได้สู้กันแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหากดูจากตำแหน่งแล้วกัมพูชาเป็นเหมือนตำหนิของเวียดนามหมายความว่ารัฐบาลของเรานั้นเป็นอะไรที่คอยตะขิดตะขวงใจรัฐบาลของเวียดนามมาโดยตลอดทางฝั่งตะวันตกก็จ้องจะเอาคืนเราฝั่งตะวันออกก็จ้องจะทำร้ายเราจีนก็สร้างผลกระทบใน ASEAN เป็นอย่างมากกัมพูชาอยากขุดคลองของตัวเองแต่เวียดนามนั้นไม่ต้องการก็เลยทำสะพานขวางทางเราเอาไว้นี่มันชัดเจนมากๆเลยว่าพวกเขาไม่ต้องการให้เราเจริญเติบโตขึ้นหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ารู้ไหมว่าฟิลิปปินส์ที่เขากำลังจะมาเป็นประธาน ASEAN นะเขาไม่ได้ชอบกัมพูชาของเราเหมือนกันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดูจากบริเวณนี้แล้วฉันเชื่อว่าเกาะนี้เป็นของเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสงสัยจริงๆว่าเวียดนามจะทำถนนนี้เพื่ออะไร หลังจากนั้นชาวเวียดนามก็มาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าก็เพราะว่ารัฐบาลของพวกคุณสนับสนุนจีนมากเกินไปไงล่ะเราก็เลยต้องทำคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขาปิดทางเข้าออกเราแล้วเรายังจะขุดคลองนี้อยู่หรือเปล่าทำไมพวกเวียดนามมันถึงต้องการจะปิดจมูกเราแบบนี้ทั้งที่เราจะขุดคลองในประเทศของเราเองแต่เวียดนามก็จ้องจะแกล้งเรา หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าอ๋อคุณอยากรักกับประเทศไทยไหมล่ะพวกประเทศไทยน่ะมันบอกว่ามันรักกัมพูชา ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับก็เห็นได้ชัดนะฮะว่าเวียดนามนั้นเริ่มสร้างถนนแล้วนะครับซึ่งถนนที่ถมทะเลนี้นะฮะจะมีความยาวประมาณห้ากิโลเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็จะเป็นสะพานต่อขึ้นไปยังเกาะเล็กๆนะครับหรือที่ชาวเวียดนามเรียกว่าเกาะเตียนไห่เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีทางยาวจากเกาะนี้นะครับเป็นสะพานยาวไปอีกสามสิบสามกิโลเมตรขึ้นไปยังเกาะฟูกวกนะฮะซึ่งสื่อของเวียดนามนะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชาวเวียดนามนี้ก็บอกเลยว่าเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อแก้เผ็ดกัมพูชาไม่ให้ขุดคลองฟูนันเตโชแล้วก็เป็นการตอบโต้รัฐบาลจีนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ